สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปเจอน้องต้อยค่ะ วันนี้มีนัดกับต้อยไปเก็บกระเทียมป่านะคะ ในเมืองที่ต้อยอยู่เนี่ยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปรับน้องนะคะ ที่จุดนัดพบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตามไปป่ากันเลยค่ะ ทุกคนจ๋ามาถึงแล้ว ต้อยขึ้นไปสำรวจข้างบน ทุกคนมันมันยังเล็กๆอยู่เลย แต่เราต้องไปหาจุดที่มันค่อนข้างที่จะที่จะโตแล้วนะคะ ทุกคนดูสิว่ามันกระจัดกระจายออกมาริมทางอย่างนี้เลยนะ นี่อันนี้ริมทางแล้วก็นี่เป็นคลอง แล้วนู่นก็จะเป็นภูเขา เกิดเต็มไปหมดเลยทุกคน วันนี้คงจะต้องใช้วิธีการจิ้ม เอาเอามีดจิ้มลงไปนะคะ โอ้ เราจะข้ามไปยังไงทุกคน เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะ จะต้องกระโดดข้าม กระโดดข้ามคลอง กลัวตก ย่านตกขี้ตมค่ะนะ พี่น้องพูดนะ มีหอยคนนั้นตกขี้ตม กระเทียมป่านี่มันสิลากยาวไปฮอดพูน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 ป่าทางพูนก็เต็มไปหมดจ้ะ มองนี่ หลาย นี่ตรงนี้เราบ่ต้องกระโดด ขึ้นมาทางนี้ได้เลย มีทางย่างพร้อม ป๊าด อีพ่ออีแม่ มันเป็นเบี้ยที่แบบ คือจังเขาเจ้าหว่านเข่าหว่านก้านะจ๊ะทุกคน หลายอีหลี นี่ หน้าบ้านไอ้ก็ต้นซ้ำนี่แหละจ้ะ พุ่นน่ะ ทางเทิงนี่เพิ่นจะได้รับแสงแดดหลายแหน่เพิ่นก็สิ มีความต้นสูง ทางพี่นะจ๊ะ ป้าพี่น้องแมว พี่นะ นี่จ้ะ อันนี้ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีรั้วล้อมไว้เป็นเขต private เนาะจ้ะเนาะ ไอจำได้ว่าที่มันเกิดตามซอก ซอกหินอย่างเงี้ยจ้ะ มันจะค่อนข้างที่จะโตกว่าเพื่อน เพราะว่าเขา พยายามที่จะหาแสง เนี่ยค่ะ ทุกคนดูเบี้ยเล็กๆเกิดเต็มไปหมด เบี้ยน้อยๆเนี่ยมันจะเกิดจาก โอ้ยดึงยาก ทุกคนมันต้องใช้มีดจิ้มจ้ะ เนี่ย ดึงแล้วมันช้ำ โอ้ยต้องบ่ได้จ้ะ เราต้องเอามีดจิ้มเอาจ้ะ ทดสอบทุกคนจะเห็นอะไรก็ไอไหมนะ วันนี้ใช้ GoPro ถ่าย นี่ค่ะ ไอเก็บใส่ถุงกระดาษจ้ะไหมเนี่ย นี่จ้ะ สวยมาก มื้อนี้ว่าสิพากันไปกินนั่น กินข้าวอยู่ร้านบุฟเฟ่ ที่เคยไปกิน ต้อยหรอว่าเขาเจ้าเปิดเอ่อเที่ยงเพิ่นว่า เช็คเวลาแล้วมื้อนี้มันเป็น ช่วงเทศกาลอีสเตอร์อยู่จ้ะ เทศกาลกินไข่เนาะ ทาง เดนมาร์กเขาเจ้าต้นอวบงามใบงามแล้วจ้ะ ทางนี้ยังน้อยๆอยู่ ขับรถผ่านมา ตอนขับรถผ่านมานะจ๊ะ หิมะยังขาวอยู่จ้ะตามพื้นผืนป่านะเรามองจากรถนะนี่จ้ะทุกคน ถ่ายยากอยู่หม่องนี่มันเป็นภูเขาเนาะ ตั้งกล้องก็บ่ได้สุดพี่น้องเลยซ้ำนี่กะเดี๋ยวไอซิเลื่อน ไปหาหม่องอื่นก่อนคิดว่าต้นมันยังอ่อนอยู่นะคะทุกคน เอาแค่นี้พอ ต้นเบบีมาก ต้อยอ่ะเขาจะเป็นมือฉมังในการเก็บ เขาจะเก็บไวแล้วก็เก็บสวย <laughs> ส่วนไอ้อะมัวแต่ถ่ายคลิป <laughs> น้องไปไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> จะชิล่มใส่
เอาถุงมือไหม
มีแต่พี่ไม่ใส่พี่ไม่ถนัด พี่เอามาอยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ยสวย
อืม หาแต่ไอ้พวกที่มันมีกับหินอ่ะ
บางบางต้นมันออกมาพร้อมดอก
ใช่
วันนี้อาจจะเก็บชิมลางไปก่อน แต่ว่าพี่ว่าพี่อาจจะไม่ได้มาอีกนะ ที่เนี่ย ปีนี้นะ
อืม ตรงเนี้ยมันต้นเล็กที่ เนาะ มันไม่เหมือน ทางใต้ที่
โอ้โห อยู่ที่ลุนน่ะ ตอนเป้ส่งรูปมาให้ดูนี่เมื่อประมาณสองสามอาทิตย์ที่แล้วเขาต้นเขาเท่านี้แล้ว ตอนนี้ของเขาพอผัดแล้ว
ตอนนี้น่าจะ
ของเราก็เลือกเอา ได้อยู่ ได้หย่อมละ สามสี่ต้น
น่าจะขึ้นดอกแล้วมั้งตอนนี้
เนี่ยมันเป็นดอกแล้ว
อืม
มันเป็นดอกละจ้าพี่น้อง อันที่ต้นน้อยๆเกิดมาเป็นดอกเลย
มันเหมือนแก่แดดเลยนะเนี่ยพี่ มันเป็น
แต่จริงๆลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ เขาจะเกิดมาพร้อมกับการเป็นดอก แบบเหมือนเขาตั้งท้องมาเลยอะ
อืม
<laughs> เขาเลยแพร่พันธุ์ได้ดี ไม่มีการสูญพันธุ์แน่นอน มีหลายคนเขามาดูเขา เขาอาจจะมองว่าทำไมต้องไปตัดไปจิ้มเอาทำไมไม่ดึงเอาอะไรเงี้ย จริงๆแล้ว มันก็ต้อง
ฝรั่งอะเขาเด็ดเอาแต่ใบ
มันทำได้ทำได้มันก็ อันเดอร์สเหรอ
อืม เห็นแกเดินไปแกออกกำลังเดินออกกำลังกาย
แกนั่งสมาธิแล้วนะเมื่อเช้า เอเล เอเลคานเช วอลเยอร์เอิบหนิงต้อยต้องเอาตรงที่มันอยู่ตรงซอกหินน่ะ สวยมาก
ใช่ นี่ไงเห็นขึ้นอยู่แล้วคือ เออเริ่มล่อ ถ้าจะทำใน ต้มผัก ต้องรอให้มันยาวกว่านี้อีกนิดนึง
ถ้าจะทำกุ้ยช่ายเหรอหรืออะไร หรือว่าผัด ผัดได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะเก็บ คือเราต้องเก็บไปเยอะๆอ่ะ กว่าจะพอผัดนะเนาะ
<laughs>
พี่แหม่มเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินอยากกิน พี่สาว
อืม
แต่ว่าทางบ้านเพิ่นอ่ะมันบ่มีเพิ่นว่ะ เขาจะแบบคือให้ประชากรมันลดลงอะเนาะ ประชากรปลาหรือเท่าเท่า
ปลาอะไรไม่รู้มันมาแต่เฉพาะมันมาวันสองวันอ่ะ
เหรอ
ปลาไข่ปลาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพี่ เขาที่เขาได้กัน
โอ้น่ากินจัง
เยอะแยะเนี่ยมันจะมีแม่น้ำที่ผ่านพ่อสตาร์ทนั่นนะคะ
อ๋อ แล้วปีนี้ต้อยจะได้เจอแกไหม
แกจะมาที่หน้าเนี่ยพี่
เหรอ
แกถึงถามหนูว่าเอาไหมหนูบอกปลานี่หนูไม่กิน
เหรอมันไม่อร่อยเหรอ
หนูบอกมันเป็นตัวเล็กๆมัน
เอาก็เอามาทอดไงชุบแป้งทอด
แต่หนูไม่ค่อยชอบนะพี่ อืม เจ็บปาก หนูชอบกินปลาเยอะ <laughs> กับปลาซีที่ เคยนึ่งให้ใหญ่กินอ่ะ
ปลาเซอะไร
อืม
เซ
ปลานั้นก็นึ่งอร่อยเพราะมันมันไงพี่
ปลาที่ต้อยนึ่งให้พี่กินนะปลาอะไร
นั่นแหละปลาซี ปลาซี
S S E J ใช่ไหม
ค่ะ
เขาเรียกเซ
อ่า
เซ
ใจอย่างนี้ที่ที่
เซ อ๋อพีซีพีซีเซ แต่มัน
ที่
เซเนี่ยมันก็จะเป็นน้องๆของปลา ปลาทอช เป็นแบบเป็นแบบ
รูปร่างประมาณอย่างนั้นเหรอพี่
แออ เป็นปลาเนื้อขาว
ปลาเนื้อขาวปลามัน
แต่ว่าอีปลาเซอีปลาทชเนี่ยมันไม่มันเด้
มันแห้ง
มันแห้ง
หนูก็ไม่ชอบกินแห้ง แต่ ถ้าทำเป็นซอสเป็นอ่ะก็อร่อยอยู่แต่หนูทำ
พี่กับบัวมัก <laughs> ถ้ามีให้เลือกเขาทำเสิร์ฟใช่ไหม
ซอสไม่เป็น
พี่ก็จะเลือกปลาลักส์ <laughs>
ปลาลักหนูก็ชอบอยู่บางเมนูบางเมนูค่ะ
มันเลี่ยนเนาะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้นะคะสิบเอ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ แดดสวย เราก็เก็บกันอยู่ประมาณ เกือบชั่วโมงนะ เก็บไปคุยไป <laughs> ตอนนี้ถึงเวลาออกจากป่าแล้วค่ะ สาวน้อยของเราล้างมือในคลอง ต้อยได้เต็มถุงเลยทุกคน มาดูมาดูมาดูของไอ้บ้าง ไอ้ก็ได้เต็มถุงคือกัน อ่อนๆ งามๆอ้วๆจ้ะ สวัสดีทุกคน นี่คือกระเทียมป่าที่เราไปเก็บมาวันนี้นะคะ ได้เต็มเต็มนี่เลยอะทุกคน ไอลองชั่งดูนะคะ อยู่ประมาณเกือบเกือบแปดขีดนะคะ ไอก็ว่าไอเก็บไม่เยอะนะ แต่มันก็ได้เยอะอะนะคะ แล้วต้นมันเนี่ยเป็นต้นแบบ กำลังกินนะทุกคน แบบเวลาเราเอาไปผัดนะคะ ผัดน้ำมันหอยเนี่ย ก็คือเราก็ผัดทั้งต้นอย่างนี้เลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ไอ้ก็จะทำความสะอาดนะคะ จะล้างนะคะ แล้วก็เลือกเอาพวกเศษ เอ่อ เศษพวก <coughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมี ไอ้พวกเนี้ยติดมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เศษใบไม้นะคะ ใบไม้แห้ง ก็จะเลือกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ ก็จะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้ไอไปทำงานก็อาจจะเอาไปให้เอ่อ คนที่ทำงานด้วยนะคะ ที่เขากินเป็นนะคะ ส่วนตัวไหนที่มันมีรากติดมาแบบนี้นะคะ ไอก็จะเอาไปปลูกในป่าข้างบ้านนะคะ ไอจะจิ้มมาบางตัวไอจะจิ้มหัวมันมาด้วยแบบนี้ค่ะทุกคน แบบนี้เราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะออกมาเพิ่มนะคะ แล้วเราก็ไปปลูกได้นะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่ไอเอามาปลูกอะไอก็ไอก็จิ้มมาแบบนี้นะคะ ตัดมาส่วนที่ให้มันเป็นหัวด้วย แบบนี้มันก็จะออกรากได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปหน่อยนะคะ ก็ ไอก็ได้เก็บบรรยากาศให้ทุกคนชมเล็กน้อยนะคะ ตอนที่ไปเก็บเนาะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ไอก็ขออนุญาตลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่ทุกคนจะเห็นว่าข้างนอกนะคะ ข้างนอกบ้าน ยังคงมีแสงสว่างมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเปลี่ยนเวลาเป็น summer zone แล้วนะคะ เป็นเวลาช่วง summer แล้วนะคะ แต่ว่าในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยฤดูกาลยังไม่ถึงฤดูร้อนนะคะ ก็ช่วงประมาณ อาทิตย์ที่สามของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็น Midsummer นะคะ ตอนนั้นก็คือจะเฉลิมฉลองเทศกาลหน้าเทศกาล summer นะคะ เทศกาลหน้าร้อนอย่างอย่างจริงจังนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออากาศก็เริ่มดีขึ้นค่ะ อย่างวันนี้ไอไปเก็บกระเทียมก็ ตอนขับรถกลับนะคะ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศากลางแดดนะคะ ทุกคน แต่ว่าในร่มนี่ก็คือหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผู้คนก็จะเป็นหวัดบ่อย เพราะว่าปรับร่างกายไม่ทันนะคะ มันก็คือจะมีความหนาวแล้วก็ความร้อน สลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ร้อนก็ไม่ได้ร้อนเยอะนะคะ ร้อนคือ สิบห้า องศาคือกลางแดดนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนก็จะปรับปรับร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผู้คนเนี่ยจะเปลี่ยน เอ่อ เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ จากแจ็คเก็ตที่เป็นช่วงหน้า winter นะคะ หน้าหนาวไปสู่ฤดูใบไม้ผลิก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตที่บางลงหน่อยนะคะ แต่ตัวไอยังไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ เพราะว่าไอยังรู้สึกว่ามันหนาวอยู่นะคะ ทุกคน พี่ขุนทำอะไรอยู่ เราจะไปแอบส่องดูเขาไหม <laughs> พี่ขุน say bye bye
Bye bye.
<laughs>
Thank you.
bye bye พี่ขุน bye bye ค่ะทุกคน